ประภัสสรกองอุดม ยกหัวเสากาญจนาสีใสแก้วครับสกอร์แรกครับในเซตนี้ครับของกาญจนาสีใสแก้วครับ
โอ้โหเรียกว่าเปิดคะแนนแรกให้กับนครราชสีมาคิวมิน CVC นะครับสำหรับกาญจนาศรีใสแก้ว
ศศิประพรจะเสิร์ฟนะครับในสกอร์หลังจากได้ technical timeout ครับ บอลแรกของธิดารัตน์แล้ว3 เมตรครับประภัสสรกองอุดม หัวเสากาญจนาสีใสแก้วครับ
ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับกาญจนาศรีใสแก้วมาดูจังหวะหัวเสาของกาญจนาครับ
ครับ
มานกิจเนี่ยครับโอ้โห
เด่นมาตั้งแต่ เยาวชนไฟฟ้าเลยครับ กนกวันแก้จากโค้งหลังอยู่ที่วารุณีครับบอลแรก กาญจนาอีกครั้งหนึ่งฉลับบล็อกแล้วลงครับเป็นคะแนนครับ
ช่วงเวลาของดาวรุ่งโชว์แล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ
กาญจนาครับแล้วก็วารุณีผัดกันลุกนะครับตอนนี้ของทางนครราชสีมา QCBC
เรียงหน้ากันเข้ามาทำนะครับบรรดาดาวรุ่งของนครราชสีมาครับ สถานการณ์ของโคราชที่นำอยู่ 16-14 ศศิภาพร บอลแรกของประภัสสรครับเอาข้ามมาเลยครับแม่ กาญจนาศรีใสแก้ว มันพอมันโดนบล็อกแล้วบอลมันลอยหนีมือธิดารัตน์หมิ่นพาเลยครับ
ตอนนี้ก็ในช่วงต้นเซตแรกมาถึงกลางเซตนี่ก็เด่นนะครับ นี่ครับ
กาญจนาศรีใสแก้วครับ
กาญจนาศรีใสแก้วครับ
น้องบีมครับบอลแรก มาอีกครั้งครับเดี๋ยวแก้ตัวได้ครับกาญจนาศรีใสแก้วโดนตะข่ายนิดนึงครับ
ทีนี้ไม่ปัดนะครับกดเลยครับบอล ยิงวายเร็วๆของสิริมาเนี่ยครับบอลพลิกตะข่าย
ก็กลัวว่ากาญจนาจะตีนะครับ สิริมาไหลสั้นๆครับ โค้งหลังปาจารี สิริมาอีกครั้งหนึ่งยกไปที่กาญจนาศรีใสแก้วครับ
จังหวะนี้เหมือนกึ่งแก้นะครับ
ใช่ครับ
เล่นเหมือนกึ่งตีบอลแก้เลยครับของกาญจนาแต่ทำได้ดีครับทั้งที่บล็อกคู่นะครับเนี่ยครับ มาดูจังหวะนี้ครับโอ้โหยังลองไม่ได้ครับ ยกให้ยังไงโอ้เนี่ยครับไม่พลาดครับวันนี้ทำได้ดีตลอดนะครับสำหรับกาญจนาศรีใสแก้ว
ตีบอลสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับกาญจนา
บอลต้อง under ครับหัวเสาวัดสอนยังเก็บไม่ได้ครับโหแมนเอายังไงยังอยู่ครับ โดนพรยกหัวเสาให้อีกทีหนึ่ง ทันไหมครับทันไหมโอ้ไม่ทันนะครับ
พยายามจะเกี่ยวแต่มันไม่เข้ามาครับธิดารัตน์ไม้หนึ่งคนครับดาวรุ่งสาวของเราครับกับการได้ลงสนามแบบเรียกว่า2เกมต่อเนื่องกับบทบาทของ6ผู้เล่นคนแรกครับน้องบีมครับกาญจนาศรีใสแก้วสวัสดีจ้า เป็นไงบ้างบีมกับการได้สตาร์ทใน6คนแรกโดยเฉพาะการเล่นในบ้านตัวเอง
ก็ตื่นเต้นค่ะ แบบลงไปมือเย็นหมดเลยค่ะ แต่ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่โค้ชแชมป์ได้ให้โอกาสหนูให้ได้ลงค่ะ หาประสบการณ์ค่ะ
วันนี้ก่อนลงสนามพี่แชมป์ให้การบ้านอะไรบีมไปบ้างคะ
แกก็บอกว่าให้เล่นสบายๆเหมือนซ้อมเลยค่ะ ไม่ให้กดดันตัวเองค่ะ
บีมพอใจผลงานตัวเองขนาดไหน
ก็ยังไม่พอใจอะไรมากค่ะ เพราะว่ายังรู้สึกว่าเรื่องเกมรับแล้วก็การตีบอลยังช้าไปนิดนึงค่ะ
แล้วในฐานะการเล่นในบ้าน มองรูปแบบของทีมเรานะวันนี้ดีพอขนาดไหนล่ะ
ก็ยังมี ติดขัดนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็จะกลับไปซ้อมให้มันเข้ากันมากขึ้นค่ะ
เป้าหมายของเรานะตอนนี้เห็นรูปแบบการเล่นของทีมแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติที่เข้ามาช่วยโดยเฉพาะอินาโนเอะเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับตัวลิเบโร่นะคะ ก็ถือว่ารับบอลดีมากแล้วก็เก็บบอลดีมากค่ะ
เป้าหมายของบีมส่วนตัวกับไทยแลนด์ลีกครั้งนี้
ก็อยากจะ เข้าให้ลึกที่สุดค่ะ ถึงชิงเลยค่ะ อยากพาทีมค่ะ
อยากได้แชมป์
ใช่ค่ะ
แล้วนัดหน้าเจอกับอาจจะไม่ได้หนักมากนครนนท์มองนครนนท์ยังไงบ้างคะ
ก็นครนนท์เขามี ตัวหลักที่เด็ดขาดแล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่นค่ะ ก็ต้องไปทำการบ้านเรื่องว่าจะบล็อกยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ฝากถึงแฟนๆแมวปีศาจแล้วก็เชิญชวนมาเชียร์ที่เดอะมอลล์หน่อย
ค่ะ ก็อยากฝากถึงแฟนๆนะคะ ก็มาเชียร์กันสัปดาห์หน้าค่ะ แข่งวันที่6นะคะวันเสาร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาเชียร์ค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกก็เชียร์ทางช่อง True4U นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าบีมขอบคุณจ้า